คอร์ด C major นะครับถือว่าเป็นคอร์ดยอดนิยมของนักดนตรีหลายๆคนเลยนะครับ โดยที่คอร์ด C เนี่ยที่มีโน้ตสามตัวอย่าง C E G หรือว่า Do Mi Sol ถ้าเราดูในคีย์ C major นะครับเราก็จะพบว่ามันมีคอร์ดอีกสองคอร์ดนะครับที่เรียกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับคอร์ด C major เนาะก็คือคอร์ด A minor แล้วก็ E minor นั่นเองนะครับโดยที่คอร์ด A minor นะครับ ลาโดมีเนี่ยหรือว่า A C E เนี่ยถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย A minor เซเว่นนะ ลาโดมีซอนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคอร์ด C minor หกนะครับ ส่วนสำหรับคอร์ด E minor เนาะ E minor เนี่ยมีซอนทีหรือว่า E G B เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคอร์ด C major เซเว่นนะครับแต่ว่าไม่มีตัว C นั่นเองหรือว่าเป็นคอร์ด C major เซเว่นแบบ rootless นะครับ ถ้าเกิดเราดูในเพลงแจ๊สเนาะเขาก็จะนิยมเล่นคอร์ด C major เซเว่นกันนะครับจะเห็นคอร์ด C major เซเว่นในหลายๆเพลงเลยนะครับแต่ว่านะครับผมว่าบางทีนะเปลี่ยนไปเล่นคอร์ด C major หก บ้างมันก็ได้เสียงที่เพราะดีเหมือนกันนะครับทั้งนี้นะครับมันก็เพราะว่าคู่นะครับเป็นเรื่องของขั้นคู่นะครับก็คือโน้ตตัว C กับตัว B เนี่ยอาจจะมีเสียงที่เรียกว่ากัดกันนะครับส่วนโน้ตตัว C กับตัว A ในคอร์ด C major หกเนี่ยมันเรียกว่ามีเสียงที่มีความกลมกลืนกันมากกว่านั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคอร์ดที่เป็น major เนี่ยหนียังไงก็ไม่พ้นนะครับเพราะว่าถึงแม้เราจะไปดูเพลงที่อยู่ในคีย์ minor เนี่ยอย่างเพลง All or Nothing at All มันก็ยังมีท่อนนะครับที่เปลี่ยนมาเป็นคีย์ major นะครับหรือว่าเพลง How Deep Is the Ocean เนี่ยก็ยังมีท่อนนะครับที่เปลี่ยนมาเป็นคีย์ major เหมือนกันนะครับเพลง Standard Jazz นะครับที่เป็นคีย์ major เนี่ยเขาก็จะฮิตนะครับ modulate นะครับหรือว่าเปลี่ยนคีย์นะครับเป็นคีย์ที่สาม major นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดอยู่ในคอร์ด F นะครับก็จะมีบางท่อนนะครับที่เปลี่ยนเป็นอยู่ในคีย์ A major นะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นเพลง If I Were a Bell นะครับหรือว่าเพลง How About You นั่นเองนะครับ